โอ้ โห โอ้โห เนื้อตัวเนี่ยนะครับ แข็งไปหมดเลยนะครับ I am stiff นะครับ so stiff นะครับนะครับคุณผู้ชมครับในช่วง go out วันนี้นะครับ ผมจะชวนเพื่อนๆของผมเนี่ยนะครับ ไป work out ในหมู่บ้านของผมดีกว่าครับ โอ้ เพื่อนๆมาพอดีเลยครับ เป็นไง ไปพวกเรา let's go and work out let's go work out
เดี๋ยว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 
อะไรอะไรอะไร
ไปไหนแล้ว
let's go and work out เร็ว
ไม่เอา
ทำไมอะ work out ไง
ไม่ไป จะไปได้ยังไงเล่าโอ้ยแต่งตัวแบบเนี้ยจะออกไปทำงานข้างนอก
ทำไมอะ ทำไมอะ อ่า
แต่งตัวแบบนี้ไม่เหมาะสม
โอ้ย work out ไม่ได้แปลว่าไปทำงานข้างนอก work out เนี่ยแปลว่าไปออกกำลังกายเข้าใจไหมเนี่ยดูนี่ look at your belly ดูพุงดิโอ้ยดูฮะ
ไปพี่
ไปไป work out ข้างนอกกัน
งั้นไปที่คลับเฮาส์กัน
โอ้ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องไปถึง club house หรอก โอเค เราไปแค่หน้าสนามเนี่ยครับ สนามหน้าบ้านตรงนี้แค่นี้เอง
Come on, come on, come to the backyard, come to the backyard,
อะไรนะอะไรนะ
come to the backyard.
Come to the backyard โอเคหันมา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 
Yes.
นี่
เดี๋ยวนายตีเราทำไมเนี่ย
อะไร เอาจะมา backyard ทำไมเรา back มันแปลว่าหลัง เช่นตูดก็อยู่ข้างหลังงี้ใช่ไหมก้น
โอ้ย
backyard ไม่ใช่ backyard คือสนามหลังบ้านนะนี่มันสนามในหมู่บ้านเรียกว่า the garden วันนี้กิจกรรมแรกเราจะมาทำ jumping jacks เพราะว่านั้น jumping jacks
โอ้ อะไรของพี่เนี่ยพี่
เฮ้ย
ผมไม่ได้ชื่อแจ็คพี่
อ่า ไม่ใช่โถย jumping jack เนี่ยมันแปลว่ากระโดดตบมือ
โอ้
เออมันไม่เกี่ยวอะไรกับคนชื่อแจ็คเลย
โดนตบ
โอ้
นายก็โดดได้นี่ก็โดดได้ ฉันก็โดดได้เข้าใจไหมนี่ชื่อคริสแต่ก็ยังทำ
เอาไง
jumping jack ได้ไป
โอเค
เร็ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วอะ
เดี๋ยวไปว่ายน้ำดีกว่าร้อน Let's go to the pool. The pool. Oh my god นั่นมัน girl next door นี่หว่าโอ้ย
สาวสวยที่เขาไปประกวดใช่ไหม
โอ้ย เฮ้ยไม่ใช่ girl next door ในภาษาอังกฤษแปลว่าสาวข้างบ้านฉันเอง
อ๋อเหรอ
เออ
พี่ว่าแต่ว่าข้างบ้านพี่มีสาวน่ารักขนาดนี้เลยเหรอพี่
เออนี่บอกเลยไงว่าอยู่หมู่บ้านเนี่ย quality of life สุดยอด คุณภาพชีวิตเนี่ยสุดยอดมาก เพราะที่นี่นะมีทั้ง good environment สิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็ยังมี good society สังคมที่ดีแบบนี้ไง
โอ้ย
โอ้ ย
น่าอิจฉาแกจริงๆเนี่ย
แต่ตอนนี้ฉันว่านะ พวกแกเนี่ยไปเช็ดเลือดก่อนดีกว่าไหม ดูอย่างกับเป็นแวมไพร์เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ๋อมาเดินเล่นคนเดียวเหรอครับ
ก็เห็นอยู่นี่คะมาสองคนมั้งคะ
โอเคอ๋อครับครับ <laughs> แหมพอดีเลยนะครับ คือวันนี้นะครับผมก็เอ่อมาพาเพชรของผมนะครับ มาเดินเล่นด้วยครับ
ดูดูดูจีบสาวยังพูดผิดเลย
นั่นดิพี่เห็นด้วย
เพชร เพชรตรงไหนอะไม่เห็นมีเพชรเลยอะ
So cute
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
เออไม่ใช่ค่ะ หมายถึงเพชรของคุณนะคะ
อ๋อสัตว์สัตว์เลี้ยงเหรอครับอ๋อครับครับครับมันน่ารักดีครับ
ใช่ค่ะ
อื
อ๋อ
ม พูดถูกแล้ว
ชื่ออะไรคะ
อ๋อผมชื่อคริสครับ <laughs> ครับ
ไม่ใช่ค่ะเพชรของคุณนะคะ
อ๋ออ๋อครับเออมันมันชื่อว่าเจ้าพลีโอครับผม
อ๋อเหรอคะน่ารักจังเลยค่ะ
ครับครับใช่ครับเออเป็นไดโนเสาร์เลยครับ
มีอาหารไหมคะ
อ๋อมีครับไปทานกันไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ อาหารของ
อ๋อ
เพชรนะคะไม่ใช่ของ
อ๋ออ๋อ you want to feed the pet ใช่ไหมครับอยากให้อาหารมันเหรอฮะอ๋อ feed เหรอครับอ๋อ
ใช่ใช่
แต่ที่จริงผมก็หิวเหมือนกันนะครับตอนนี้สนใจไปทานข้าวกันไหมครับ
เพราะ
เออ
พอดีอิ่มแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ อ๋ออิ่มแล้วเหรอครับอ๋อครับครับ
อ้าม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 า
อืม อืมอุ๊ยอุ๊ย เพชรของผมเนี่ยนะครับ รู้ไหมครับมันเหมือนผมเป๊ะเลยนะฮะมันมีอารมณ์เยอะมากครับบางครั้งมันก็จะเป็นอะไรที่ร่าเริงมากนะครับก็ lively นะครับ
เหรอคะ
เป็นครับเป็น lively มากนะฮะบางครั้งมันก็เหงานะครับก็ lonely เหมือนกันนะครับส่วนบางครั้งเนี่ยนะครับ มันก็ sad นะครับมันเศร้าครับถ้ามันไม่มีใครมาเลี้ยงดูหรือมาเล่นกับมันบ่อยๆแบบนี้นะครับ ส่วนบางครั้งเนี่ยนะครับมันก็ happy นะครับที่ได้มาเจอผู้หญิงสวยเหมือนคุณนะครับ <laughs> ครับ
ปากหวานนะคะ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ นี่นะครับชอบมันไหมครับ
ชอบค่ะ น่ารักมากๆเลย
ใช่ครับรู้สึกว่าเขาก็ชอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> เหมือนผมเลยครับ <laughs> เอ่ออ๋ออ๋อเปล่าครับโอ้ไม่ครับ
เอ๊ะ
<laughs> เจ้าพลีโอครับพลีโอเขารู้สึกนี่นะครับเขาชอบคุณมากเห็นไหมครับเกาคอมันสิครับ ใช่ครับ
น่าไปเลี้ยงที่บ้านจังเลยนะคะ
ผมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะพรีโอค่ะ
อ๋อพลีโอเหรอครับโอ้โอ้ you want to look after Pleo อยากจะเอาพลีโอไปเลี้ยงดูใช่ไหมครับอ๋อได้เลยครับที่จริงแล้วนะครับผมว่านะครับคุณมาเลี้ยงดูพลีโอกับผมที่บ้านผมดีกว่าครับคือเขากำลังเหงาพอดีเขาอยากจะมีแม่สักทีอะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ เพราะว่า
อ่า
เอาพรีโอไปเลี้ยงตัวเดียวก็พอแล้วค่ะ
อ๋อเลี้ยงเลี้ยงที่ไหนนะครับ
ค่ะ เลี้ยงที่บ้านนะคะ
อ๋อบ้านบ้านบ้านคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขอเลยแล้วกันนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ พลีโอ เดี๋ยวลูกพ่อ โอ้ น้องเอาพลีโอผมกลับมาก่อน เวลาเราจะไปช้อปปิ้งนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเราอยากจะซื้อของเยอะๆนะครับก็ต้องมีรถเข็นแบบนี้ใช่ไหมครับรถเข็นแบบนี้ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า a trolley T R O L L E Y trolley นะครับสระ e trolley หรือว่าจะเรียกว่า a shopping cart ก็ได้ครับ shopping cart C A R T ครับขออนุญาตไปช้อปปิ้งก่อนนะครับวันนี้ต้องซื้อของเยอะมากเลยครับ อ่าขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเราเราเคยเจอที่ไหนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเจอค่ะ
อ่าเอ๊ะเอ๊ะจำผมไม่ได้เหรอครับจำผมไม่ได้
ใครอะคะ
อ๋อนี่ครับ I'm I'm your neighbor your neighbor
อ๋อ ฉันไม่รู้จักคนชื่อ Neighbor ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ครับ คือคือคำว่า neighbor แปลว่าเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับ
อ๋ อ
I I'm your next door neighbor คือผมอยู่บ้านติดกับคุณเลยครับ ในหมู่บ้านนะครับครับ
อ๋อ ฉันรู้แล้วที่เจอกันสวนคราวที่แล้วคราวที่แล้วอืม
ครับ ใช่ครับที่ที่ในสวนนะครับในสระว่ายน้ำอะครับ โอ้โหแหม
อ๋อค่ะค่ะ
ดีใจจังเลยนะครับที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ
<chuckles> ฉันก็นึกว่าพวกโรคจิตแอบตามอะค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ละครับแหม I'm not a stalker นะครับ I'm not a stalker don't worry
อ๋อ ทำงานสต็อกของอยู่ที่นี่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ โอ้โห มันคนละคำนะครับ คือ S T A L K E R stalk หรือลากสระอยาวๆเนี่ยนะครับ ก็แปลว่าพวกโรคจิตแอบตามนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็น stalker แบบสั้นๆนะครับ S T O C K E R มาจากคำว่า stock เลยนะครับ stalker คือพวกสต็อกของตามนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนั่นเองครับไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ผมเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ใช่ครับครับโอ้แหมดีใจที่ได้ดีใจที่ได้เจออีกทีเลยนะครับครับครับ
ค่ะเก่งจังเลยนะคะ <chuckles> ค่ะงั้นเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันนะคะ
อ๋ออ๋อไปแล้วเหรอครับ อ๋อครับครับครับไปแล้วครับ
ค่ะ
คราวที่แล้วเราจีบไปไม่สำเร็จ คราวนี้เราต้องพยายามจีบอีกครั้ง เพราะคุณผู้ชมครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น Where there's a will there's a way ชอบทานส้มเหรอครับ
ถามฉันเหรอคะ
ครับ ชอบทานส้มใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
อ๋อแหมมีหน้าผิวถึงดีแล้วรูปร่างดีนะครับ You have nice skin and a nice figure นะครับ
อ๋อ
nice figure
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ รู้ไหมครับว่าส้มเขียวหวานนะครับในภาษาอังกฤษเขาไม่เรียกว่า orange นะครับ เคยเคยทราบไหมครับ
อ่ะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
อ๋อ ส้มเขียวหวานเขาจะเรียกว่า tangerine นะครับ tangerine คือคือถ้ามันเป็น orange มันต้องเป็นผิวสีส้มแบบนี้ครับ
Tangerine อืม
ถึงจะเรียกว่า orange ครับ
อ๋อเหรอคะ
แต่ถ้าเขียวหวานเลยเขาเรียกว่า tangerine นะครับ
อ
ครับผมครับ
ืมเหรอคะ
อ่าเราไม่ทราบว่าเอ่อเอ่อชอบฝรั่งไหมครับ
อะไรนะคะ
เอ่อชอบฝรั่งไหมครับ
ฝรั่งเหรอคะฝรั่งไม่ชอบค่ะ
ครับ
ชอบตี๋ๆอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ ชอบตี๋ๆว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเข้าใจผมผิดนี่ครับโถน้องครับกับกับกับโถโถเราไม่ได้หมายถึงฝรั่งเป็นคนโถเราหมายถึงฝรั่งกวาว่ากวาว่าโถไปซะละ น้องก็จะทราบไหมครับว่าถ้าไม่มีผมเนี่ยนะครับ เธออาจจะบาดเจ็บจากลูกฟุตบอลลูกนี้ไปแล้วนะครับ แต่เพราะผมเนี่ยนะครับได้ super save ครับ ก็คือ save ก็คือช่วยเธอไว้นะครับ S A V E ก็คือ save ก็คือการช่วยนั่นเองนะครับ ไม่ได้ช่วยธรรมดาครับ ช่วยแบบสุดๆเลยครับ อุ้ย super save แล้วนอกจากผมจะ super save เนี่ยนะครับ ที่ Plus Shopping Mall แห่งนี้ก็มี super save ด้วยครับ แต่ save คนละ save นะครับ save ตัวนี้คือการประหยัดเงินครับ และไม่ใช่ประหยัดเงินธรรมดานะครับ ประหยัดเงินแบบสุดๆนะครับ super save โอ้สุดยอดครับ